เรามาเริ่มสับปลาร้าก่อนนะคะ สับให้เขาละเอียดนะคะ อันนี้คือข่านะคะ ต่อไปเราจะมาคั่วข่านะคะ อย่าทำให้เขาสุกเยอะไปนะคะ เอาพอคั่วให้เขาหอมๆนะคะ เพราะว่าถ้าเขาแข็งไปอ่ะ มันจะ ตำแบบมันจะไม่อร่อยนะคะ มันจะหยาบนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะคั่วแค่ให้เขาพอสุกแล้วก็หอมนะคะ อย่าคั่วจนให้เขาแข็งนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ข่านะคะ นี่แค่ข่านะคะ เดี๋ยวจุ๋มจะคั่วให้ดูเป็นพิธีนะคะ เริ่มหอมนะคะ เราตามด้วยตะไคร้ค่ะ เอาไปคั่วเหมือนเดิมนะคะ คั่วให้แค่หอมนะคะ ตะไคร้ เพราะว่าถ้าเขาสุกไปแล้วเขาจะแข็งนะคะ เราจะเอาแค่เขาให้หอมนะคะ คั่วใส่ลงไปกับข่าเลยนะคะ เพราะว่าข่าเขาเริ่มหอมแล้วนะคะ พอเราคั่วให้ตะไคร้เขาเริ่มหอม เราก็ถึงเอาออกมาโขลกนะคะ รอให้ตะไคร้เขาหอมนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าทำทุกอย่างให้สุกนะคะ เราสามารถเก็บถนอมไว้นานเลยนะคะ แจ่วบองเราอะค่ะ รอดูนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ เดี๋ยวจุ๋มจะตัดต่อคลิปให้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้การเป็นเสียเวลานะคะ รอให้ตะไคร้เขา สุกแล้วก็หอมนะคะ ไม่ต้องถึงกับแข็งนะคะ เอาแค่สุกหอมนะคะ แล้วเราจะมาดูกันค่ะ ต่อเลยนะคะ ต่อไปเราจะเป็นหอมแดงนะคะ หอมแดงค่ะ แล้วก็กระเทียมนะคะ เอามาคั่วเช่นเดิมค่ะ อันนี้ต้องคั่วให้เขาสุกหน่อยนะคะ เพื่อเวลาเราเอามาโขลกจะได้ให้เขาละเอียดนะคะ เพราะว่าอันนี้เราต้องการความอ่อนของเขานะคะ เราจะคั่วให้เขาสุกเลยนะคะ แล้วก็นุ่มละเอียดค่ะ เวลาเรามาโขลกก็จะได้แบบเข้ากันกับน้ำพริกเรานะคะ ต้องการความอ่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้เขาเข้ากันกับ ปลาร้าบองเรานะคะ ก็คือปลาสับนะคะ เพราะฉะนั้นหัวหอมกับกระเทียมต้องคั่วให้สุกเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใช้เวลาไม่นานเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจุ๋มจะคั่วแล้วก็เอาเป็นแค่ตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเวลาเขาเสร็จแล้วนะคะ โอเคนะคะตามกันเลยนะคะ อันนี้คือข่ากับตะไคร้ที่เราคั่วแล้วก็ให้เขาพอสุกนะคะ ไม่ให้แข็งนะคะ เราจะเอามาโขลกก่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อนุญาตใช้มือนะคะ จุ๋มศรีล้างมือแล้วเด้อค่ะนี่เด้อ ต้องใช้แรงหน่อยนะคะ เพราะว่าข่ากับตะไคร้เขาค่อนข้างจะหยาบนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาตำให้เขาแหลกๆเลยค่ะ แหลกๆก็คือละเอียดนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้แรงนะคะ โอเคนะคะเราจุ๋มตัดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เป็นผงเลยค่ะ ละเอียดดีมาก <laughs> ต่อไปจุ๋มศรีจะใส่หัวหอมแดงนะคะ หอมแดงแล้วก็กระเทียมนะคะ ค่ะ ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ เราจะมาโขลกให้เขาละเอียดค่ะ แล้วก็เข้ากันกับข่ากับตะไคร้นะคะ ใช้ ความ <laughs> ตั้งใจสูงหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาเข้าเข้ากันนะคะ เดี๋ยวจุ๋มจะตัดคลิปให้ดูนะคะ หลังจากที่จุ๋มโขลกให้เขาเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เนี่ยค่ะ โขลกแล้วแล้วค่ะ ค่ะตะไคร้หัวหอมกระเทียม โอเคนะคะ ละเอียดแล้วนะคะ ต่อไปขั้นตอน พริกป่นนะคะ คือพริกผงนั่นเองค่ะ จุ๋มศรีคั่วเองเลยนะคะ จุ๋มศรีจะใส่อยู่ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณสี่ สี่ถึงห้าช้อนเนาะ โอเคได้เรามาชิมเอานะคะ ต่อด้วยนี่คือปลาร้าสับนะคะ ที่จุ๋มสับไว้นะคะ ใส่ลงไป ใส่ปลาร้าสับลงไป อ้าวคนๆหน่อย อันนี้คือน้ำมะขามเปียกค่ะ จุ๋มศรีจะใส่ประมาณ มันเหลืออยู่ครึ่งขวดนะคะ จุ๋มศรีใส่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมเอาค่ะ ต่อด้วยผงชูรสนะคะ จุ๋มศรีใส่ไปประมาณสองช้อนนะคะ นี่แหละค่ะ มองแซ่บ อันนี้คือใบมะกรูดซอยนะคะ ใบมะกรูดสดนะคะ เราซอยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ อ่า ใส่ลงไปแล้วเราก็ ตำเลยค่ะ ตำ ตำ คนๆทุกอย่างให้พยายามให้ทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ปลาร้าบองเราค่ะ มักรสชาติขนาดใด แล้วแต่ใจชอบเลยค่ะ ตอนนี้ยังมองไม่เห็นนะคะ โอ้โห กลิ่นค่ะกลิ่น หอมชื่นใจ ดูนะ อืม อืม สีสันอลังการมากเดี๋ยวจะให้ดูค่ะ สีสันนะคะดูนะคะ งามบอค่ะงามบอสีสัน ปลาร้าสับบ่จ้าพุ่นนะ เต็มครกเลยค่ะพุ่นนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องจุ๋มศรีพาแซบ YouTube ด้วยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้จุ๋มศรีตลอดไปนะคะสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามาแวะเวียนชมคลิปของจุ๋มศรีก็ขอขอบคุณณที่นี้ด้วยค่ะ
มาค่ะกินข้าวกัน
สวัสดีค่ะ